ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตโต๊ะคอมนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อัปเดตโต๊ะคอมมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าผมได้ซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่ หรือว่าผมยังใช้อุปกรณ์อะไรเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์สินค้าทั้งหมดที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปซื้อใช้ตามกันดูได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เด่นๆก็คือหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอของ AOC นะครับ ตัวนี้ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ จะเป็นแค่ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็จะไม่ใช่ความละเอียดแบบ สอง เค หรือ สี่ เค นะ จะเป็นความละเอียดแบบแค่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีรุ่นใหม่นะครับ จะเป็น ยี่สิบเจ็ด บี สอง เอช นะครับ จะเป็นตัวนั้นจะเป็นจอแบบ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์แล้วนะครับ อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพันสามร้อย นะ ที่ผมไปดูนะครับ ก็ราคาค่อนข้างถูกเลยนะครับ กับจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ ก็จากที่ผมใช้งานมาก็ยังไม่เคยเจอปัญหาหรือว่าจอ burn อะไรเลยนะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นขาจับจอนะครับ ขาจับจอตัวนี้นะครับ จะรองรับได้ตั้งแต่ สิบสาม นิ้วนะครับ ถึง สามสิบสอง นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้แค่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็รับได้สบายๆนะครับ ก็จะใช้เป็นแบบขาจับจอเดียวนะครับ จริงๆมันมีหลาย option ให้เลือกนะครับ จะจับ สอง จอ หรือจะมีที่วาง Tablet ด้วยก็ได้นะครับ จะมีให้เลือกหลาย option นะครับ แต่ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท จริงๆผมเคยใช้ตัวที่มันถูกแบบ ห้าร้อย กว่าบาทเนี่ย แต่มันไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยอัปเกรดซื้อเป็นตัวนี้มาลองใช้ ก็รู้สึกว่าโอเคนะ ผมก็ใช้มาน่าจะประมาณปีกว่าได้แล้ว ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่จริงๆยุคนี้มันมีแบบขาที่เป็นแบบ robot คล้ายๆ robot อะนะ ขาแบบสีขาวสีเทาอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็แล้วแต่งบของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะใช้ขาแบบไหนนะครับ แต่ขาแบบนั้นก็มีหลายเกรดหลายราคานะครับ อยู่ประมาณ สองพัน สามพัน พันกว่าบาทก็ยังมีนะครับ ก็ลองเลือกใช้กันดูได้ ต่อมานะครับ จะเป็นไฟแขวนหน้าจอ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบของใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อได้ไม่นานนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแหละนะครับ ก็ค่อนข้างชอบเลยนะครับ ด้วยความที่มันมีไฟ อาร์ จี บี ข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็ไฟข้างหน้าเนี่ยก็สามารถปรับเคลวินได้นะครับ จะเป็นไฟสีเหลือง ไฟสีขาว ก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Xiaomi นะครับ LiMax นะครับ จี วัน นะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่มีรีโมทกลมๆนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วแหละนะครับ ใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มก็ไปย้อนดูได้นะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ผมซื้อช่วงโปรโมชั่นไงก็อยู่ประมาณแบบ หกเจ็ดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือจากที่คิดว่าใช้ไฟแขวนหน้าจอคิดว่าเอ้ยมันจะแค่ความสวยอย่างเดียว แต่ว่ามันช่วยถนอมสายตาเราด้วยจริงๆนะครับ จากที่ลองใช้มานะครับ มาต่อไปนะครับ เป็นอะไรดีเป็นโต๊ะเลยแล้วกันนะครับ ก็แทนที่จะพูดโต๊ะอันแรกนะครับ โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะ Ikea นะครับ เป็นขนาดเมตรยี่สิบนะครับ คูณหกสิบ แล้วก็ขาก็เป็นขาของ Ikea สีขาวเหมือนกันนะครับ จะไม่ใช่ขาแบบปรับระดับได้นะ ก็โต๊ะอยู่ประมาณผมจำไม่ได้แล้ว ผมก็ไป search ดู Shopee ประมาณพันกว่าบาทนะครับทุกคน แล้วก็ขาก็ตกประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ รวมโต๊ะขาก็ไม่เกิน สองพัน นะครับ พันกว่าบาทพันปลายๆนะ ต่อไปนะครับจะเป็นลำโพงเลยนะครับ ตัวนี้ลำโพงผมก็ได้มาไม่นานเหมือนกันนะครับ ได้มาประมาณเดือนกว่านะครับตัวนี้จะเป็น Edifier เอ็ม อาร์ สี่ นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าทุกคนรู้ราคาจะแบบอึ้งมากนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ ตอนนี้นะ ถ้าใครมีโค้ดลดก็จะซื้อได้ถูกกว่านั้นอีกนะครับ ตัวนี้ก็ทำคลิปรีวิวไว้แล้ว แล้วก็ใช้งานมาจริงๆนะครับ ก็ชอบชอบแบบชอบเลยด้วยความที่ดีไซน์สวยนะครับ เสียงดีนะครับ ให้เบสที่แบบโอเคเลยนะครับ ไม่กลบเสียงดนตรีนะครับ จะใช้ดูหนังใช้ฟังเพลงก็แบบดีนะครับ อีกอย่างคือดีไซน์สวยนะครับ วางบนโต๊ะคอมก็แบบทำให้โต๊ะเราแบบดูเด่นอ่ะ และอีกอย่างคือผมใช้ตัวขาตั้งมันด้วยนะครับ ขาตั้งนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ เหมือนลำโพงเลยนะ ลำโพงก็มีทั้งขาวทั้งดำนะครับ ขาตั้งนะครับ ประมาณคู่ละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ขาตั้งก็จะเป็นขาตั้งเหล็กนะครับ แข็งแรงแน่นอน แล้วก็จะมีตัวโฟมรองรับลำโพงนะครับ ไม่ทำให้เป็นรอยแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ แผ่นรองเมาส์ตัวนี้เป็นแผ่นรองเมาส์ผ้าสักหลาดนะครับ ไซส์ แปดสิบคูณสามสิบ นะครับก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะ คือใต้ล่างเขาอะจะมีตัวกันลื่นนะครับ เป็นสีขาวๆเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ น่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองไปเลือกดูกันได้ เลือกขนาดกันได้นะครับ ไปต่อจะเป็นคีย์บอร์ดเลยแล้วกัน ตัวนี้คีย์บอร์ดผมใช้มานานมากนะครับ ถ้าใครเห็นนะ จะเป็นคลิปที่แบบคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็น Royal Cool อาร์ เค หกสิบเอ็ด นะครับ จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ เป็นแบบ Blue Switch นะ ตัวนี้สามารถแบบถอดเปลี่ยนปุ่ม สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้เหมือนกันนะครับ เป็นไร้สายนะครับ ราคามันอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เหมือนราคามันขึ้นนะ ช่วงนี้ผมจำไม่ได้ แต่ก่อนผมซื้อแค่พันกลางๆเองนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ตัวนี้ใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ เป็นขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีตัว numpad นะ ก็จะไม่มีตัว numpad นะครับต่อมานะครับ เมาส์ เมาส์ตัวนี้ผมก็ซื้อมาได้ไม่นานเหมือนกันนะครับ จะเป็น Logitech นะครับ เอ็ม สองสองศูนย์ นะ จะเป็นแบบ Silent นะครับ คือจะเงียบ แล้วก็จะเป็นขนาดเล็ก เป็นไร้สายนะครับ เพราะเคลมแบตนะครับ มันอยู่ได้ประมาณแบบปีนึงเลยนะครับ ผมก็เพิ่งใช้มาประมาณเดือนหนึ่งก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับ เวลาใช้แบบจับนานๆเงี้ย มันค่อนข้างแบบไม่เต็มมือ แล้วก็มาทำให้แบบปวดมือนิดนึงนะครับ หนึ่งพัน ดี พี ไอ นะ ตัวนี้นะครับ จะไม่ได้แบบเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็โอเคแล้วแหละนะครับ สำหรับเมาส์ราคาแค่แบบ สามสี่ร้อย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นขาตั้ง MacBook นะครับ จริงๆไม่ใช่ขาตั้ง MacBook อ่ะ มันเป็นขาตั้ง iPad นะครับ เป็นของ Bewell นะครับ ตัวนี้ก็ทาง Bewell ก็ส่งมาให้ใช้เหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้ง iPad ตั้งแท็บเล็ตนะครับ ได้ถึงขนาด สิบเอ็ด นิ้วเลยนะครับ ใครที่มี iPad Pro ก็ตั้งได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมลองเอามา adapt ใช้กับ MacBook เฮ้ย มันตั้งได้ คือขามันแข็งแรงมาก ก็คือแค่ปรับองศาให้มันได้นะครับ แล้วก็เอา MacBook มาวาง เฮ้ย มันวางได้นะครับ นี่เป็น MacBook Pro นะครับ ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ยังวางได้เลยนะครับ คือใครที่มี iPad จะวางแท็บลงแท็บเล็ตนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร่วงหรืออย่างคือวัสดุดีมากนะครับ โอเคมาต่อนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ที่มือถือผมวางอยู่เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นขาตั้งนะครับแล้วก็มีสายชาร์จ MagSafe ของ iPhone นะคือจะเป็นแม่เหล็กนะครับดูดกับหลัง iPhone เรานะครับปกติ iPhone มันก็จะมี MagSafe ตั้งแต่รุ่น สิบสอง ขึ้นไปนะครับถึง สิบห้า นะครับปัจจุบันนะตัวนี้นะครับผมก็ซื้อขาของมันมานะครับจะเป็นขาเปล่าๆนะครับขาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณไม่ถึงร้อยหรือว่าร้อยกว่าบาทนะครับขาไม่แพงนะปกตินะครับถ้า iPhone เราชาร์จแนวนอนมันก็จะมีนาฬิกาขึ้นมานะครับนะเห็นไหมจะเป็นโหมด standby นะครับคือมันก็จะเปลี่ยนได้หลายหน้าจอหลายแบบนะครับผมก็เลยซื้อขามันมานะครับแล้วก็วางบนโต๊ะคอมดูเอ้ยมันก็ดูแบบโต๊ะเราดูแบบเท่ขึ้นมาเลยนะครับก็ใครสนใจก็ลองไปซื้อกันมาวางดูได้นะครับผมว่ามันสวยนะต่อมานะครับก็จะเป็นเก้าอี้ละกันนะครับตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ของ Bewell เหมือนกันนะครับเป็น Bewell รุ่น Glory นะครับจะเป็นตัวใหม่ของเขานะครับราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับด้วยความที่มันเป็นเก้าอี้สุขภาพนะครับแล้วก็มันมีให้เลือกนะครับจะเป็นสีเทาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำที่ผมใช้อยู่ก็สามารถปรับได้หลายระดับนะครับแล้วก็จะมีที่รองคอนะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่พักแขนเนี่ยมันก็ปรับระดับได้นะครับคือมันทำให้สรีระการนั่งของเราแบบดีขึ้นนะครับนั่งหน้าโต๊ะคอมได้นานมากขึ้นโดยที่ทำให้ลดอาการแบบพวกออฟฟิศซินโดรมได้นะครับแต่ว่ารุ่นท็อปกว่านี้มันก็มีนะมีหลายรุ่นเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปเลือกดูได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Bewell รุ่น Glory นะครับต่อมาก็จะเป็นที่วางเท้านะครับที่วางเท้าจะเป็นของ Bewell นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับก็ดียังไงนะครับต้องบอกว่าผมใช้มาสักพักหนึ่งนะครับทั้งตัดคลิปดูหนังนะครับหรือฟังเพลงอะไรเงี้ยมันช่วยให้แบบเราไม่เมื่อยขาปกติถ้ามันแล้วแต่ทุกคนนั่งนะทุกคนอาจจะแบบนั่งสูงนั่งต่ำขาลอยบ้างไม่ลอยบ้างนะครับแต่มีตัวเนี้ยมันช่วยให้แบบเรานั่งแล้วก็ขาเราไม่ปวดนะครับเพราะขาเราไม่ได้ห้อยหรือว่าขาเราไม่ได้แบบชันเกินไปนะครับเพราะตัวนี้มันปรับได้สามระดับเลยนะครับอย่างคือมันสามารถยืดขาแบบเกือบจะนอนได้เลยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับต่อมาก็จะเป็นของตกแต่งแหละนะครับก็จะเป็นต้นไม้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นไม้ของ Ikea นะเนี่ยก็กระถางละอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะหรือไม่ก็จะมีเป็นเซตแบบสามอันก็แบบร้อยกว่าบาทสองร้อยทุกคนก็ลองไปดูกันนะครับทุกคนเห็นนาฬิกาข้างหลังไหมอ่าตัวนี้จะเป็นนาฬิกาตกแต่งนะครับก็ตัวนี้ผมใช้มานานเหมือนกันนะครับก็ตอนที่รีวิวโต๊ะช่วงแรกๆผมก็ซื้อตัวนี้มาใช้เลยนะครับก็ดูได้หลายอย่างนะครับจะเป็นเวลานะครับวันที่นะครับแล้วปุ่มภายในห้องนะครับก็เลือกได้หลายโหมดนะครับจะเปิดก็ได้ปิดก็ได้จะเปิดแบบตบมือนะครับให้เสียงมันดังนะครับมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้นะครับโต๊ะคอมฉบับอัปเดตนะครับสองพันยี่สิบสี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ทั้งหมดนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อกันดูได้นะครับจริงๆผมก็แอบสนใจตัวโต๊ะอยู่เหมือนกันนะครับโต๊ะที่แบบปรับระดับได้นะครับสามารถกดไฟฟ้านะเออผมก็แอบสนใจอยู่นะครับใครมีแบบมีของอะไรอยากจะแบบมาพูดคุยกันนะครับก็ลองพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็ถือว่าจบนะครับสำหรับอัปเดตนะครับโต๊ะคอมนะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับก็เดี๋ยวไว้ยังไงถ้าผมมีโอกาสจัดโต๊ะคอมใหม่หรือว่าซื้ออุปกรณ์อะไรมาใหม่ก็เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ